กลับเข้าสู่ช่วงที่สามของรายการศรัทธาอาถรรพ์นะคะ ในช่วงนี้เรามีแขกรับเชิญเช่นเคยนะคะ อยู่กับกิฟต์แล้วก็อาจารย์ปัญชีวะรวมไปถึงแขกรับเชิญของเราคุณเก๋นั่นเอง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <chuckles>
วันนี้เราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของสัมผัสบำบัดนะคะ อาจารย์ปัญชีวะคะจริงๆแล้วสัมผัสบำบัดเนี่ยมีมานานหรือยังคะ
คือจริงๆนะมีมานานแล้วล่ะค่ะ เพียงแต่ว่าแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะใช้ในการที่จะสื่อแบบไหนทีนี้สิ่งที่คิดในตอนแรกคือการดูไพ่ทาโร่โดยปกติ
ค่ะ
เราก็จะสามารถดูได้อยู่แล้วทั้งแบบการงานการเงินความรัก
อืม
แต่ทีนี้ สิ่งหนึ่งที่เรากำลังคิดจะแก้ปัญหา
ค่ะ
จริงๆในในด้านของความรู้สึก ซึ่งเราก็คิดว่า
อืม
เอ๊ะ เราจะทำยังไงที่ทำให้เหมือนกับ อ่า โอเค คนที่เดินเข้ามาหาเราเนี้ย เราอาจจะรู้สึกว่าเขามีความรู้สึกแบบแปลกๆแหละเขาไม่ปกติแหละ
อืม
แต่ทีเนี้ยบางทีการที่เราแค่ความรู้สึกอะ แล้วบอกเขาออกไป
ค่ะ
ความรู้สึกที่ของคนคนที่เดินเข้ามาอย่างวันแรกที่เข้ามาเนี่ย เขา เขาไม่ได้คิดว่าจะเชื่อ เพราะมาจากการที่เราไม่รู้จักกันเลย
อืม
แต่ทีนี้การที่เราเปิดหน้าไพ่แล้วเราให้ดูระบบพลังงานธาตุว่าแบบ
ค่ะ อืม
เอออย่าง อย่างจะเล่าให้ฟังอย่างวันนั้น คือเขาติดต่อมาทาง เฟซบุ๊ก นะคะคือเราไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
อ๋อ
แล้วเขาก็ไม่เคยเห็นหน้า
ค่ะ
แล้ววันนั้นวันที่เขาเข้ามาหาเราใน คือเจอกันครั้งแรก
อืม
คือสภาวะตอนนั้นคือเขาไม่ได้แบบนี้ คือลักษณะแววตาเขาก็ไม่ยอมสบตา เก๋จำได้ไหม คือเขาจะไม่ยอมสบตาเรา
อืม ค่ะ
จะ แล้วพอเราเช็คจากระบบธาตุพอเปิดไพ่มาเนี่ย มันเป็นไพ่ธาตุลม เยอะ
อืม
เยอะมาก เวลาไพ่ที่ธาตุลมขึ้นมาในเซลติกสิบใบเนี่ย เราจะรู้เลยว่าลักษณะถึงความรู้สึกมันลมอะค่ะ มันไม่คงที่ มันไม่แน่นอน
อืม
มัน มันไม่มีจุดหยุด เรารู้แล้วว่า เออ เราเช็ค เราเช็คพื้นดวงเขาไม่ได้ละ
ค่ะ
เราจะต้องมีการบำบัดก่อนอ่า วันนั้นแบบ
อืม
เก๋อยากเล่าให้ฟังไหมวันนั้นที่เดินเข้ามาอืม
ประสบการณ์ครั้งแรก ทำไมถึงเลือกที่จะติดต่ออาจารย์ปัญชีวะทางเฟซบุ๊กวันนั้นนะคะคุณเก๋
อือฮึ
ก็พอดีมีเพื่อนสนใจเรื่องการพยากรณ์ ก็เลยมาปิ๊งที่อาจารย์ปานชีวะที่ว่า อืม การตอบคำถามของอาจารย์ค่อนข้างเป็น เป็นเหตุและผล แล้วก็เป็นการ
อืม
แล้วก็ใช้ ใช้ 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 ใช้การได้จริง
ค่ะ
ไม่ได้อิงเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์นะคะ ก็เลยสนใจว่าเอ๊ะ
อืม
สนใจว่าถ้าเกิดมีปัญหาเนี่ย ถ้าเกิดจะปรึกษาหรือว่าจะต้องการแก้ไขปัญหาอะไรบางอย่าง ก็เลยสนใจที่ติดต่ออาจารย์ปานชีวะเข้ามาค่ะ
อืมวันแรกที่มีโอกาสได้พูดคุยกันคุณเก๋สัมผัสอะไรบางอย่างจากอาจารย์บ้างไหมคะ
ก็ตอนนั้นเหมือนที่อาจารย์บอก คือไม่ได้มีความคาดหวังว่าจะ จะยังไงกลับไปนะคะ แค่ต้องการแค่ว่า เอ๊ะ มีปัญหาขนาดนี้เนี่ย มันจะยังไงดี
อืม
แต่ว่าพอคุยไปคุยมาแล้วเนี่ยก็ ก็ปิ๊งตรงที่ว่าอาจารย์บอกว่าถ้าเกิดเดินเข้ามาแล้วยังกลับกลับออกไปแล้วจะทำแบบเดิมเนี่ยไม่มีทางที่ปัญหามันจะคลี่คลาย เพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าเกิดจะต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างจริงๆก็ต้องลงมือทำเริ่มจากเราสนสนใจจะทำแบบนั้นไหม
ค่ะ
อืม
อืม
ก็เลยคิดว่าอ๋อเป็นถ้าเกิดอย่างนั้นจริงๆก็เป็นก็เป็นก็เป็นผลนะคะก็คือแบบโอเคถ้าเกิดจะอยากจะเปลี่ยนแปลงก็ต้องทำเองเนี่ยก็เลยแบบโอเคงั้นตกลงตกลงตามที่อาจารย์เสนอมา
เหมือนนั้นเป็น keyword ที่เปลี่ยนความคิดของ
อืม <chuckles>
อืม
คุณเก๋ อยากทราบที่คุณเก๋พูดถึงเรื่องปัญหาขนาดนี้ ลักษณะการที่พูดขนาดนี้แสดงว่าต้องเป็นปัญหาใหญ่ เป็นปัญหาเรื่องอะไรพอจะแชร์ให้ฟังได้ไหมคะ
ก็ปัญหาเรื่องความรักอะค่ะ
อื
แต่ว่าณ
ม
เวลาที่เกิดปัญหาอะไรมันก็ใหญ่สำหรับเราเสมอ
ค่ะ
อืม จริง ๆ คือตอนที่ไพ่ออกมาเนี่ยเราก็เห็นแล้วว่าแบบเรื่องความรักแน่
อืม
ๆ ซึ่ง
ค่ะ
ซึ่งเวลาไพ่ ไพ่ที่วางเซลติกเขาจะบอกทุกตำแหน่ง คือเอางี้ก่อนพี่ พี่จะเริ่มจากตอนที่เวลาเราคนมีปัญหาเนี่ย
อืม
คือถ้าเกิดว่าโอเคเราแก้ที่ตัวเขา หมายถึงว่า เออ เขาคิดแบบนี้นะ ต้องย้อนให้เขากลับไปอย่างงี้นะ อันนั้นมัน มันไม่ได้
ค่ะ
เราต้องรู้ก่อนว่าเหตุของปัญหาน่ะมาจากอะไร อย่างเช่นว่าในวัยเด็กอ่า
อืม
เขาถูกเลี้ยงมาแบบไหน ความรู้สึกของการที่เขาเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองหรือเปล่า เขาเป็นคนที่
อืม
บางทีปัญหาเล็ก แต่สำหรับเขาอาจจะใหญ่ก็ได้ที่เราก็ไพ่เนี่ยจะเห็นเลยว่าคุณพ่อเป็นยังไง
ค่ะ
คุณแม่เป็นยังไงใช่
อ้อ
เราจะ คือจะถามเขาว่าทำไมพี่ถึงรู้ว่า อย่างเช่นว่าเนี่ยเราบอกเนี่ยไม่คุยกับแม่ใช่ไหม มีปัญหากับแม่เขาบอก อา ใช่ คือตอนนั้นตอนที่บอกให้เขาแก้นั่นคือให้เขากลับบ้านเลยนะ แบบว่า
อืม
กลับไปหาแม่นะ คือเอ่อเราจะมีระยะเวลาคือหนึ่งเดือนไงคะว่า
อืม
หนึ่งเดือนต้องมาเช็คระบบธาตุ ซึ่งเขาก็ทำอยู่ประมาณสามเดือน แล้วก็แบบอย่างวันนั้นที่เขาเดินออกไปเนี่ยเขาไปตัดผม การตัดผมมันเป็นเพิ่ม เพิ่มพลังงานของการที่ทำให้เราแบบมีธาตุน้ำเข้ามา คือแบบ
อ๋อ
มี มีเขาเรียกว่ามันเซนซิทีฟมากขึ้นในการที่เราจะแบบว่ารับรู้ความรู้สึกว่า เอ้ย ฉันก็น่ารักนะ แบบพอส่องกระจกปุ๊บ
อืม
เอ้ย ฉันสดใสขึ้น แววตาฉันเริ่ม
ค่ะ
ที่จะแบบว่าตอบรับได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็กลับไปหาแม่เขา
ค่ะ
แล้วก็แบบทุกอย่างมันก็เริ่ม เขาก็บอก เอ้ย จริงๆแม่หนูก็ไม่มีอะไรเลยนะพี่ อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
อื
ที่เขาไปอะไรอย่างเงี้ย
ม
อืม
คุณเก๋คะ เรื่องความรักเนี่ยจริงๆ ตอนนั้นที่เข้าไปหาอาจารย์ หลักๆ คือเรื่องราวของความรัก แต่ทำไมถึงไปเกี่ยวโยงกับเรื่องของที่บ้านได้ยังไงคะ
อืม
ก็มันก็คือมันเป็นเรื่องของคุณค่าค่ะ
อืม
คุณค่าของตัวเองเนาะพอกลับบ้านมันก็ตัดอย่างตัดผมเงี้ยก็คือแบบอืมก็ลองเปลี่ยนดู
ค่ะ
ก็รู้สึกว่าก็ดีขึ้นนะรู้สึกก็สดใสขึ้นพอกลับบ้านก็ได้คุยกันกับกับทางครอบครัวอนาคตเป็นยังไงจะจัดการยังไงกับชีวิตคือตอนนั้นคือไม่มันไม่ได้ทุ่มทุกอย่างไปที่เรื่องความรู้สึกแล้วไงคะมันก็เป็นเรื่องของตัวเราเรื่องครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตอนนั้นเขาอยู่แต่กับตัวเองไง
ก็ทำให้รู้สึกดีขึ้น
เวลาคนที่เขา
อ๋อ
ใช่
มีปัญหาเขาจะแบบอยู่กับตัวเอง เราก็แบบคิดอยู่อย่างนั้น คือวนเวียนวนเวียนตัวจะใหญ่มาก คือตอนนั้นคือความรู้สึกคือตัวใหญ่แล้วเรามองอะไรไม่เห็นภาพธาตุดินเป็นอย่างนี้
ค่ะ
ก็คือเคยมีอย่างเช่นว่าแบบที่แบบที่ติดติดผู้ชายหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็
อืม
พอเพิ่มธาตุดินกลายเป็นว่าเขาเข้มแข็งเขาไม่ละ เขาแบบ
อืม
เขาบอกเฮ้ยมันเป็นไปได้จริงๆอาจารย์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
ประสบการณ์ที่คุณเก๋ได้รับหลังจากที่อาจารย์ปัญชีวาแนะนำแล้วเนี่ย เรารู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้างในตัวเรา
ก็อย่าง อย่าง อย่างแรกก็คือก็ให้คุณค่าตัวเองเนาะ แล้วก็รู้สึกว่าหลังจากนั้นก็ทำงานได้มากมาย
อืม
มีพลังในการสร้างสรรค์งานนู่นนี่นั่น ก็กลับมาคุยกับพี่เดียว่า อืม งานหนูนะก็ดีขึ้นนะพี่
อืม
มีโปรเจกต์นู่นนี่นั่น อยากทำนู่นอยากทำนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าหนึ่งละ เราก็มองเห็นในคุณค่าของตัวเอง แล้วก็มองเห็นเรื่องของคนอื่นๆมากขึ้น
อืม
อยากจะทำนู่นนี่นั่นเพื่อคนอื่นอะไรทำนองเนี้ยอืม
จนเขามาขอเรียนไพ่อะอืมใช่
อ๋อเหรอ
เขาก็เรียนเลยเพื่อว่าเขาจะแบบประมาณว่าเขาก็จะไปแก้ด้วยตัวเองได้
ค่ะ เหมือนตอนนั้นก็คือหลังจากที่นำเอ่อเรื่องความเชื่อแล้วก็ความศรัทธารวมไปถึงเรื่องคำแนะนำที่อาจารย์เดียแนะนำมาแล้วเนี่ยก็คือปรับความคิด แล้วก็เรียกว่าเปลี่ยนชีวิตได้ไหมคุณเก๋
ก็ในทางคติก็คงได้อืม
อืมก็คือเป็นทัศนคติที่เปลี่ยนไปจากที่โฟกัสอยู่กับตัวเองแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเปลี่ยนไปกลับไปมองที่คนอื่นบ้างคนที่รักเราแล้วก็รักตัวเองให้มากขึ้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
คนรอบข้างที่ที่สัมผัสได้ชัดๆอย่างคุณแม่อยากทราบว่าคุณแม่สัมผัสถึงความเปลี่ยนแปลงของคุณเก๋บ้างไหม
อืม โดยส่วนตัวก็ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็คุยกันมากขึ้น
อืมจากเดิมที่ไม่ค่อยคุยกันเหรอคะ
อืม ก็ทำนองนั้น
คือใช่เขาเขา เขาจะเหมือนประมาณว่าใน ใน ในไพ่ครั้งแรกชุดแรกที่พี่ดูเนี่ยพี่จะแบบพี่มีความรู้สึกว่าเขาอะมีความรู้สึกเหมือนกับว่าเหมือน
อืม
เหมือนแม่บีบ บีบเขา
อืม
คือบางที บางทีมันอาจจะไม่ใช่ มันเป็นความรู้สึกของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งที่เป็นห่วง แต่ด้วยความรู้สึกของเขาที่ลึกๆ
อืม
อ่า ใน ในวัยเด็กอย่างเงี้ย เออเขา
ค่ะ
เขาก็แบบว่าคิดว่าเออแม่อาจจะแบบว่าอยากให้เป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
เออ แต่พอเขาได้กลับไปเริ่มคุยอะไรอย่างเงี้ย เออ เขาก็จะ เขาก็เลยเหมือนกับว่าทำความเข้าใจกับคุณแม่ได้ได้มากขึ้น แล้วเขาก็จะมีความรู้สึกว่า เอ้ย จริงๆแล้วแม่ก็แบบไม่ได้อะไรกับเราเลยนะ อะไรอย่างเงี้ย เขาความมั่นใจ ความรู้สึกของการที่เรารู้สึกดี ดีกับตัวเอง
อืมค่ะ
อืม
สภาพจิตใจในตอนนั้นของคุณเก๋เป็นอย่างไรบ้างก่อนที่จะเข้ามาพบอาจารย์เดีย
ก็ซึมเศร้านิดๆ แล้วก็ไม่สนใจอะไรเลย แล้วก็ไม่ค่อย ไม่ แล้วก็ไม่ดูแลตัวเองอืม
คือเป็นความรักที่ผิดหวังมากมากเลยเหรอคะคุณเก๋
ก็ถ้าเกิดตอนนี้กลับไปมองตอนนู้นก็คงไม่มาก แต่ตอนนั้นรู้สึกว่ามันเยอะ
อืม มันใหญ่มากสำหรับเราอืมซึมเศร้าถ้าเป็นเหตุการณ์ประมาณไหนคือซึมเศร้ามากขนาดไหนคุณผู้ชมเองจะได้
อืมเท่านั้นเอง อ๋อ
รับทราบว่ามีการเปลี่ยนแปลงมากขนาด
ก็ไม่อยากเจอใคร ไม่อาบน้ำ ไม่ทานข้าวอะไรทำนองเนี้ย
แล้วก็จะโทษแต่ตัวเอง
อืม
ประมาณว่าเป็นเพราะฉันเนี่ยแหละที่มันไม่ดี เอ่อ ความรักถึง ถึงไม่ดี คือจะโทษแต่ตัวเอง แล้วก็คือโทษ โทษถึงแต่สังคมของตัวเองเอ่อ
ค่ะ
ทีนี้พอเวลาเรามองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ย เขาเรียกว่าออร่าที่สดใสก็จะไม่ได้ออกมาอ่า
อืมหายไป
แต่พอว่าพอเราเริ่มทำให้เขาได้เรียนรู้ว่าเขาจะต้องไปเพิ่มอะไรให้ตัวเองเนี่ย มันกลับกลายว่าเขามั่นใจตัวเองมากขึ้น
อื
อืม
ม แล้วหลังจากที่ได้เริ่มเรียนไพ่ใช่ไหมคะ ในตัวของคุณเก๋เองเนี่ยได้ใช้ไพ่ในการช่วยตัวเองหรือว่าช่วยคนอื่นยังไงบ้าง
พอเรียนเสร็จหลังๆจะกลายเป็นว่าช่วยคนอื่นซะมากกว่า
อืม
อืม
เช่นอะไรบ้างคะ
ก็เพื่อนแล้วก็เพื่อนนะคะก็จะมาแบบ มีปัญหาเรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องงานเรื่องความรักจะยังไงดี
ขอคำปรึกษา
อื
ปรึกษา
ม
อืม
ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งเขาเห็นปัญหาของคนอื่น ปัญหาเขาจะยิ่งเล็ก
อืม
อืม
อุ๊ย จริง ๆ อย่างงี้เหมือนกับว่าเป็นการส่งต่อการแก้ปัญหาหรือว่าส่งต่อความสุขจากอาจารย์เดียมาสู่คุณเก๋
อืม
แล้วคุณเก๋ก็นำความสุขนี้ไปส่งต่อให้คนอื่นด้วย
จริง ๆ พี่จะบอกว่าอย่างตอนนั้นนะที่เขามีปัญหาเรื่องความรักเนี่ยคือเขาเหมือนกับว่า
อืม
เหมือนห่างกัน เหมือนเลิก แต่จังหวะที่เขาเปลี่ยนอะ
อืม
ก็คือกลับมานะ
อืม
เออแต่ว่าโอเคจากไพ่เนี่ย พี่ก็จะบอกว่าอย่างเรื่องความรักเก๋อย่าเพิ่งมั่นใจนะ เพราะว่ามันยังมีการเปลี่ยนแปลงไปตามอายุ เพราะว่ามันจะมีช่วงอายุไงคะว่าจะเป็นแต่งงานช่วงนั้นช่วงนี้ พี่บอกว่าอย่างช่วงเนี้ยมันอาจจะมีกลับไปกลับมา
อ๋อ
แต่ก็ทำให้เขามีความรู้สึกว่า เอ้ย พอฉันเป็นอย่างเงี้ย เขาก็มองเห็นคุณค่าของฉันละ ถึงบอกว่าในเรื่องของความรักเนี่ยวัยรุ่นที่
อืม
ที่อกหักหรืออะไรเงี้ย บางทีเราอย่าเพิ่งไปมองแต่ว่า ทำไมเขาทิ้งฉันทำ
เออฉันไม่ดีตรงไหนอะไรยังไงใช่ไหมคะ
อา อะไรอย่างเงี้ยคือบางครั้งเขา เขาลืมมองตัวเองว่า ว่าแบบ คือถ้าเกิดว่าเราสร้างคุณค่า คนอื่นก็จะมองเห็นคุณค่าของเรา อันนี้เป็นเป็นเรื่องที่สัมผัสได้เลยนะคะ
อ้อ เป็นเรื่องสากลที่สามารถพิสูจน์ได้
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าอย่าง ถ้าเกิดว่าเป็นในส่วนของนักจิตวิทยาเอง เขาก็เชื่อว่าถ้าเกิดว่าตัวเราเองไม่เห็นคุณค่าของตัวเองเนี่ย คนอื่นก็จะรู้สึกว่าเราตัวเล็ก่มาก
อืมใช
จะไม่เห็นเราเลยอืม
อืม ค่ะอย่างตอนนี้งานที่เขาทำก็จะแบบว่า
อันนี้เป็นเรื่องจริง
เขาก็สนุกสนานกับการถ่ายภาพ กับการที่เขาได้ทำอะไรที่แบบว่า เอ่อ ทำให้เขามีความร่าเริงในชีวิตอืม
ค่ะ ตอนนี้คุณเก๋เองประกอบอาชีพอะไรคะ
ก็เป็นเจ้าหน้าที่ของมูลนิธิมูลนิธิหนึ่งแล้วก็มีงานอดิเรกนู่นนี่นั่นมากมาย
อืม ก็คือการถ่ายภาพ
ใช่
อืม
โอ
อืม <chuckles>
้ มุมมองหลังเลนส์เปลี่ยนไปเลยจากเดิมที่เศร้าหมองกลายเป็นมุมที่สดใสมากขึ้นนะคะ
ใช่ อืม คือด้วยความที่เขาเป็นคนที่ อ่า มีหน้าที่การงาน คือเป็นคนที่วิทยาศาสตร์หน่อย
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ถ้าเกิดว่าเราไม่ ไม่ให้ เนี่ยดูอย่างเงี้ย ดู ดูภาพนี้สิ เนี่ยเกดเป็นอย่างเงี้ย อะไรอย่างเงี้ยเขาก็
อืม
อ๋อ จริงน่ะ คือ คือบางทีถ้าเราไม่ให้เขาเห็น เขาก็จะต่อต้านว่ามันไม่จริง
ค่ะ
มันไม่ใช่
เหมือนอันนี้พิสูจน์ได้จริงนะคะ
อืม
คุณเก๋สุดท้ายแล้วมีอะไรฝากถึงผู้ชมหลาย ๆ ท่านที่กำลังเผชิญปัญหาอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของความรักหรือว่าเรื่องอื่น ๆ ที่เขารู้สึกว่ามันใหญ่เหลือเกิน แล้วเขาไม่รู้จะแก้ไขยังไงดี คุณเก๋มีคำแนะนำยังไงบ้าง
อืมจริงๆเก๋ก็ว่าถ้าเกิด อยากได้คำปรึกษาหรือว่าคนที่คุยพูดคุยชี้แนะเราว่าเก๋ว่าไพ่เนี่ยก็เป็นทางหนึ่งนะที่จะสามารถแบบ
อืม
เอ่ออย่างน้อยๆก็เห็นมันจะเห็นตัวเราได้ชัดมากขึ้น
ค่ะ
ถ้าเกิดเรามัวแต่แบบว่าอยู่กับตัวเองคิดแต่เรื่องของตัวเองอย่างเงี้ยเราก็ว่ามัน ทางทางออกอาจจะ อาจจะอาจจะตันเร็วอาจจะน้อยลงหน่อยอะไรอย่างน้อยก็
อืม
มามีทางมีคำปรึกษามีมีคนชี้แนะแบบนี้ก็จะก็ก็ดี
ค่ะ อ๋อ วันนี้ต้องขอบคุณนะคุณเกศแล้วก็อาจารย์ปัญชีวามากเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณน้องกิฟด้วยสวัสดี
ขอบคุณค่
ขอบคุณมาก
ค่ะ
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องราวแบบนี้นะเกิดขึ้นจริง หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราเจอปัญหาอะไรที่เราคิดว่ามันใหญ่มากมายสำหรับเรา แต่ว่าเมื่อเราได้แชร์กับคนอื่น แล้วก็ทัศนคติถูกบิดนิดเดียวคุณผู้ชมปัญหานั้นเนี่ยเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะคะ แล้วก็ชีวิตของคุณก็จะมีความสุขขึ้นนั่นเองค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของสัมผัสบำบัดนะที่เกิดขึ้นจริงกับทั้งอาจารย์ปานชีวาแล้วก็คุณเก๋นั่นเองค่ะหมดเวลาสำหรับช่วงนี้แล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าตามศรัทธามีอะไรรออยู่ไปชมค่ะ